สวัสดีครับนี่ครับน้องชื่ออะไรครับ น้องชื่อน้องร็อกซี่นะครับ ชื่อเป็นพันธุ์อะไร
พั
พันธุ์อะไร
นเพศผู้
พันธุ์เพศผู้ไม่ใช่นี่เป็นหมาเพศอะไร เพศเมียนะครับ น้องชื่อน้องร็อกซี่นะครับ ก่อนเล่นกับน้องร็อกซี่นะครับ ต้องรู้จักน้องก่อน น้องเป็นสัตว์ที่ไม่ดุสัตว์ที่ใจดีนะครับ น้องเวลาน้องจะมีภาษาของน้อง ถ้าน้องเห่าหนึ่งครั้งนะครับ น้องหิวข้าว ถ้าน้องเห่าสองครั้งนะครับ น้องโมโห นะครับ ถ้าน้องเห่าสามครั้งเห่ายังไงสามครั้ง
บอกบอก
บอกบอก น้องเห่าสามครั้งคือ น้องปวดฉี่นะครับ วิธีจับน้องนะครับ ให้จับโซ่ตรงนี้ อย่าเกินนี้นะครับ อันตรายให้จับตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ได้ถ้าอยากจับแต่เพื่อความปลอดภัยจับตรงนี้นะครับ
หมาบ้านฉันก็มี
หมาบ้านฉันก็มี
ไม่ใช่เพื่อนกัน
ใช่นะครับ
ตายฉันลากเลย
แล้ว
ลากไป
นะครับ วันนี้เราก็จะพาทัวร์นะครับ พาน้องล็อกซี่เจอเพื่อนใหม่นะครับ มาจากปากใต้นะครับ มาไกลมาก จากจังหวัดไหนครับหนูมาจากจังหวัดไหน
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี โอ้โหนะครับนี่มาจากจังหวัดภูเก็ตนะครับ ผมคนร้อยเอ็ดครับ TopAhmet สวัสดีครับจบ EP นี้ก่อนนะครับ